ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ในการสมัครรับเลือกตั้งในวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ เมื่อคุณผู้ชมไปสมัครแล้วเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ท่านจะได้รับอะไรกลับไปบ้าง หลังจากสมัครแล้วท่านจะได้รับอะไรกลับไปบ้าง ก็ได้แก่ หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินนะครับ ใบเสร็จรับเงินในการสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งสำคัญมากนะครับ ท่านจะต้องเก็บไว้ใช้ในการแสดง ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ สอง ก็คือใบรับใบสมัคร ใบรับใบสมัครสำคัญอย่างไร ก็คือเขารับสมัครท่านแล้วเขาจะออกใบรับใบสมัครให้กับเรา และในใบรับใบสมัครเนี่ยนะครับ ก็จะมีหมายเลขว่าท่าน สมัครในลำดับที่เท่าใด ท่านต้องใช้ เลขในใบรับใบสมัครนี้นะครับ ไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งนั่นเอง แล้วก็ใช้ในการ ไปให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ ในวันเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ สาม อาจจะได้เอกสารอื่นๆไปด้วยนะครับ เช่นสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับ ประกาศหาเสียงเลือกตั้ง หรือแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งเขาก็จะจัดทำประกาศสถานที่ต่างๆ ว่าท่านสามารถไปติดตั้งป้ายหาเสียง ตรงไหนได้บ้างนะครับ หรือเกี่ยวกับกฎหมายความผิด ข้อห้ามต่างๆในการหาเสียงเลือกตั้งเป็นต้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับหลังจากที่เราได้สมัครรับเลือกตั้งไปแล้วนั่นเองนะครับ